สวัสดีครับกลับมาพบกับกระดิ่งGamerกันอีกแล้วนะครับ หลังจากห่างหายกันไปนานนะครับ ช่วงนี้ไม่ค่อยได้มา ไลฟ์สดเล่นเกมกันเลยนะครับ หลังจากไปทำงาน หาเงินเพื่อจะมา เลี้ยงชีพ กันนะครับ แล้วก็ ผมได้ไปซ้อม เล่นเกมเพื่อจะมาแข่งกีฬา e-sport กันนะครับ เกมนั้นก็คือเกม eFootball 2022 นะครับ หรือว่า PES นั่นเอง ไปฝึกซ้อมมา สัปดาห์กว่าๆ2 สัปดาห์นะครับ ขอบคุณครับ เมื่อวานนี้ เพิ่งได้จะไปแข่งเกมมา กว่าจะจบได้ ตั้งตี 2นะครับ แข่ง e-sport มาเมื่อวาน เดี๋ยวเรามาต่อกันเลยนะครับกับ เกม Hearts of Iron 4 กันนะครับ เมื่อวานนี้แข่ง เกม eFootball 2022 กันดุเดือดมากนะครับ กว่าจะจบได้ตี 2 เริ่มแข่งกันตั้งแต่ 1 ทุ่มนะครับ กว่าจะหาคนชนะได้ ตั้งตี 2 ดุเดือดกันมาก เดี๋ยวมาต่อกันเลยครับ ตอนนี้ เราเล่นกัน น่าจะใกล้จบแล้วนะครับ ครองพื้นที่ได้ประมาณสัก 80% ได้แล้ว ตอนนี้เรายังเหลือญี่ปุ่นอยู่ตอนนี้ เป็นศัตรูเรา ส่วนประเทศพวกนี้เป็นพันธมิตรของเรานะครับ ก็ยังมีบางประเทศที่ไม่ได้เป็นพันธมิตรกับเรานะครับ อย่างเช่นโปรตุเกสนี่ครับ แล้วก็สวีเดน ผมคิดว่าถ้า มัน ยังไม่จบ ถ้ายึดญี่ปุ่นแล้วยังไม่จบ ก็อาจต้องลอง ยึดประเทศที่เหลือให้มันครบครับ จะได้จบ EP นี้หวังว่าจะจบนะครับ หลังจาก ยืดเยื้อมาหลาย EP กันแล้ว ไปเริ่มกันเลย FC ขาประจำครับ <laughs> ขอบคุณนะครับ อย่าลืมนะครับ ช่วยกดไลค์ กดติดตามให้กับเพจช่องกระดิ่งGamerให้ด้วยนะครับ ตอนนี้ต้องการคนมา กดไลค์ กดติดตามมากๆเลย ทั้งทาง Facebook และ YouTube นะครับ สามารถไปกดกันได้เลย ต้องการสัก 10,000-20,000 ซับก็พอแล้วครับ พอเลี้ยงชีพได้อยู่ อยากเล่น อยาก stream เกมเป็นอาชีพหลัก <laughs> แต่ก็ค่อยๆกันไปครับ ทำงานหลักไปด้วย แล้วก็มา stream เสริมด้วย ต้อง อย่าลืม อีกอย่างหนึ่งครับ ผมได้ใช้ Trainer ในการเล่นในครั้งนี้นะครับ เพราะไม่งั้น ประเทศไทยเราจะไม่ยิ่งใหญ่นะครับ เพราะ เริ่มต้นประเทศเราเป็นประเทศเล็กๆนะครับ ทรัพยากรน้อย ผลิต ทรัพยากรไม่ทันพวกประเทศใหญ่ๆนะครับ ที่มีพื้นที่ผลิตทรัพยากร เลยจำเป็นต้องใช้ Trainer ในการเล่นนิดหน่อยนะครับ ก็มีแค่เพิ่มกับยุทโธปกรณ์ครับ เพิ่มอาวุธ ให้มากขึ้นแล้วก็ พลเมืองแล้วก็อะไรสร้าง ไม่จำกัดโรงงานนะครับ มีโรงงานไม่จำกัด ก็ประมาณนี้นะครับ สนับสนุนสงครามแล้วก็ เสถียรภาพนะครับ ต้องเต็มร้อยตลอด ไม่งั้นจะมีคนกบฏประเทศเรานะครับ ไปเริ่มกันต่อเลย เราจะจบกันใน EP นี้กันให้ได้นะครับ หวังว่านะครับ ต้องจบให้ได้ ภายใน 2-3 ชั่วโมงนี้ ไปไปไป ปิดไปปิดไปไม่ต้องใช้ เอาไงดี เอาไงดี ตรงนี้ เอาไงดีนะ เราสูญเสียไปตรงนี้อย่างเยอะ เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน สงสัยเราอาจต้องวาร์ปกันนะครับ เราต้องใช้สูตรวาร์ปกันนะครับ สูตรง่ายๆครับ สูตร warp TP ห้ามใช้ warp บ่อยนะครับ ไม่งั้นเกมจะหลุดออกนะครับ ต้องบอกไว้ก่อนเลย เราจะใช้ warp กัน นิดๆหน่อยๆ เอาไว้ตรงไหนดีนะ warp มาไหนดี เฮ้ยมันก็มีนี่อยู่แล้วนี่หว่า เอาตรงนี้แล้วกัน แล้วนี่อยู่ไหน โอเค เพื่อไม่ให้เสียเวลาเราต้องวาร์ป เอ้า ทำไมวาร์ปมาไม่ได้ ต่อไปนี่อยู่ไหน โอเค กองทัพนี้ วาร์ปมานี่ ส่วนพวกนี้เอาไว้ตรงนี้ก่อนแล้วกัน ตอบไปก่อน ตอบก่อน ปิด ปิด เราใช้กันแค่บางสูตรนะครับ จะไม่ใช้บ่อย นี่ โอเค เริ่ม สร้างทหารเยอะเกิน ไว้ตรงนี้สักหน่อย โอเค เอาไว้กระจายยุทโธปกรณ์นะครับ จะได้มีกำลังต่อสู้ อัปเกรด อัปเกรด ไปวางแผน มาตรงนี้ เอาไงดี เอาไงดี มาตรงนี้แล้วกัน เอา เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน โอเค เริ่ม ไปดูกองร้อยนี้สิ เรียกกองร้อยตลอดเลย กองทัพที่2 โอเค กองทัพที่4มาตรงนี้แล้วกัน เริ่ม เอาผิด ผิด ผิด ก็ทำไมเลือกไม่ได้ เอ้า ทำไมเลือกไม่ได้อะ โอเค ไป จะดูแหลกๆหน่อยนิดนึงนะครับ ยูนิตเยอะไป โอเค ตรงนี้ยึดครบได้แล้ว รอก่อน โอ้ย ไอ้ตรงนี้เหรอ โอ้โห ทหารเหลือน้อย ยุบเข้าดีกว่า โอเค ยุบ ไม่เป็นไรให้มันเกินไป เริ่ม ดูญี่ปุ่นซิไปถึงไหนแล้ว เกาะญี่ปุ่น โตเกียว อุ้ย อีกนิดเดียว อีกนิดเดียว พวกนี้หน่วยไหนเนี่ย อ๋อ ตั้ง100ไป อ๋อ ก็น่าจะกำลังว่ายน้ำมาแน่เลย ไม่เห็นเคลื่อนที่ ไปไปไป อีกนิดเดียว อีกนิดเดียว ปิดเสียงดนตรีไว้ด้วยเดี๋ยว เสียงดนตรีดังไปหน่อย ก็เบาลงแล้วนะ ให้มีเสียงอีกเบาลงอีกนิดนึง เดี๋ยวท่านผู้ชมจะไม่ค่อยได้ยินเสียงพูด ไปไปรีบบุกสิ เอ้า ลืมกดเล่น ขอบคุณครับ กำลังเดือด กำลังเดือดเลยตอนนี้ กำลังยึดญี่ปุ่น ไปไปไป ถ้ายึดญี่ปุ่นไม่รู้จะจบยังเนี่ย ยึดไปเกือบ ทั่วโลกแล้วเนี่ย เหลือญี่ปุ่นประเทศสุดท้ายที่เป็นศัตรู ไปดูตรงฟิลิปปินส์ เอ้า ตรงนี้หายไปไหนเนี่ย เอ้า ตรงนี้ไม่ได้สร้างเรือไว้เหรอ สร้างท่าเรือไว้ก่อน ก็สร้างไว้อยู่นี่หว่า ใช่ เลือกไทยแลนด์ ต้องเลือกไทยแลนด์ไว้ก่อน <laughs> ไปลองเล่นประเทศอื่น ถึงเกมช่วงสมัยโลกครั้งที่2อ่ะ เป็นเนื้อเรื่องช่วงประมาณนั้นนะ ช่วงสงครามโลกครั้งที่2 เลือกได้หลายประเทศอยู่อ่ะ แต่จะลองเล่นไทยแลนด์ก่อนเนี่ย ลืมอ่านคอมเมนต์เลย <laughs> ออกซะแล้ว คนถามออกซะแล้ว <laughs> ไปไปอีกนิดเดียวนิดเดียว ฟิลิปปินส์ ตอบคอมเมนต์ช้าไปหน่อย <laughs> เล่นเพลินไม่ทันดู ไปไปไป โอ้ตรงนี้ไม่ขยับเลยอะ สร้าง ยุทโธปกรณ์ส่งไปไม่ทันแน่เลย ไม่ขยับเลยเนี่ย ต่อไปมาเกาะตรงนี้ ไปบุกเซนไต ไหนดูรางรถไฟซิต้องอัปเกรด จะได้ส่งของเร็วๆหน่อย เอ้า นี่แหละตรงนี้แหละ ต้องคอยดูดีๆ ไปแล้ว เอาแล้ว เอาแล้ว ฟิลิปปินส์ ฟิลิปปินส์ อยู่คนละเกาะกันนี่หว่า เอา ถอย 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 เอ้า มันเอาเรือบุกยึดได้ด้วย โอ้โห ไป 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 มานี่ มานี่ ต่อไปต้องวาร์ปครั้งใหญ่ซะแล้ว ต้องวาร์ป ต้องวาร์ปให้มันเร็ว มานี่ ก็ มานี่ ประมาณนี้แหละ แล้วก็ปิด ไป ต้องเริ่มใหม่ต้องเริ่มใหม่ อันนี้กี่พวกครับนี่เนี่ย แล้วก็โจมตีตรงไหนดี ตรงนี้แล้วกัน แล้วทำไมไม่ได้อะ ไม่ได้ก็ไม่เป็นไร เรียบร้อยครับ สามารถ ยึดญี่ปุ่นได้แล้ว ต้องยึดพื้นที่ได้สัก 60-70% แน่เลย แล้วมันก็จะยอมแพ้ หรือไม่ก็ประมาณ 80-90% ปลดปล่อยดีไหมนะ มีปลดปล่อยแคนาดาเลยเหรอ สหพันธ์รัฐ ไมโครนีเซีย ต้องการทุกรัฐ เหลือ400เหรอ หุ่นเชิดไป นี่ก็หุ่นเชิด ต้องการ แมนจูกัวต้องการ เหมิงเจีย ไม่รู้อ่านถูกเปล่า ไปจบเทิร์น เสร็จสิ้น เรียบร้อย อันนี้ชนะหรือเปล่าครับเนี่ย โอ้โห จบอย่างไว EP นี้ อันนี้น่าจะชนะแล้วนะครับ ไทยฟานซิส ของเรา โอ้โห EP นี้จบเร็วมาก นึกว่าจะเป็นชั่วโมงซะอีก ก็น่าจะจบแล้วนะครับ ครองโลกได้ประมาณ 90-95% โอ้โห กว่าจะจบ ก็น่าจะจบนะครับ EP นี้ จบดีกว่า จะได้ไม่ยืดเยื้อมาก จบแบบ มึนๆงงๆเลยครับ เพิ่งเล่นจบเป็นครั้งแรกนะครับ กับเกม Hearts of Iron 4 นะครับ EP ต่อๆไปเดี๋ยวเราจะมาเล่น อุดมการณ์ คอมมิวนิสต์นะครับ คอมมิวนิสต์ แล้วก็ อุดมการณ์ประชาธิปไตยนะครับ มี3อุดมการณ์ให้เลือกเล่นนะครับ อุดมการณ์ประชาธิปไตยเราจะบุกประเทศอื่นไม่ได้ครับ นอกจากทำสูตรเอา แต่น่าจะเอาไว้เป็นอุดมการณ์สุดท้ายที่เราจะเล่นครับ ใน EP ต่อไปเราจะมาเล่นอุดมการณ์คอมมิวนิสต์กันนะครับ เพื่อจะได้โจมตีนะครับ มีอุดมการณ์ฟาสซิสต์กับคอมมิวนิสต์นะครับ ที่สามารถบุกประเทศอื่นก่อนได้นะครับ ส่วนฝ่ายประชาธิปไตยก็ต้องตั้งรับเอานะครับ ก็จบแล้วครับ EP นี้ จบแบบมึนๆงงๆ มาเร็วไปเร็วนะครับ เดี๋ยวค่อยกลับมาพบกันต่อกัน EP หน้านะครับ อย่าลืมนะครับ ช่วยกดไลค์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องกระดิ่ง Gamer ให้ด้วยนะครับ ผิดพลาดประการใดก็ขออภัย ไว้ด้วยนะครับ แล้วกลับมาพบกันใหม่ EP หน้า สวัสดีครับ